ค่ะใช่ค่ะ จากเรื่อง Finding Rainbow สุดท้ายที่ปลายรุ้งนะคะ ก็จริงๆต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ด้วยทางวิวอะค่ะที่ที่ผลิตซีรีส์ดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแล้วก็เลือกออมในการที่จะให้รับบทนำอะไรเงี้ยดีใจดีใจมากค่ะที่ที่ทาง award เขามองเห็นผลงานของเราด้วย เพราะว่าซีรีส์ในประเทศไทยแบบเยอะมากๆหลายหลายแอปพลิเคชัน หลายช่องด้วย ก็ดีใจที่เขาได้ดูงานเราด้วยค่ะ สมบุกสมบันนะ เรื่องนี้ถ่ายยากมากก็พอไปถ่ายที่นิวยอร์กตอนนั้นติดติดโควิดด้วยอะค่ะจำได้ว่าพอตอนถ่ายแล้วเราก็ต้องถ่ายใช่ไหมคะวันสุดท้าย ก็ยังเหนื่อยจนจะเป็นลมเลยอะเพราะเรารู้สึกว่าเรายังหายใจไม่ค่อยดีอะค่ะจำได้แบบจะเป็นลม
จำได้จำได้จำแบบจำเลยใช่ไหม
จะเป็นลมเลยค่ะ ก็แบบ ไม่ไหว
เออ
สำหรับเรื่องนี้ก็คนได้ดูประมาณสิบสี่กว่าประเทศเหมือนกันใช่ค่ะหายเหนื่อยก็จริงๆตื่นเต้นเพราะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยได้รางวัลอะไรอยู่แล้ว แล้วก็ก็ดีใจที่เขาเห็นออมอะไม่รู้จะพูดยังไงอะแบบเออออมเล่นเรื่องนี้นะเออแล้วออมเล่นเป็นยังไงเขาก็ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่ะก็เขาก็บอกว่าเออยินดีด้วยนะคะอะไรเงี้ยไม่เป็นไรพี่แอมก็หลายๆวาระก็ก็พิเศษให้เราอยู่แล้วค่ะ ยังไม่รู้หรอกค่ะ เพราะว่าแบบมันก็เป็นเรื่องแบบอนาคตเราก็ไม่อยากแบบกะเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่ามันเราจะไม่พูดถึงอนาคตเลยมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็รอให้ทุกอย่างแบบเออชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยก็ค่ะ
แสดงว่ามีการพูดคุยกันแล้ว
มันก็ต้องมีบ้างห้าปีค่ะใช่ห้าปีโอ้ยเรื่องปรับจูนนี่ปรับตลอดเวลาเลยค่ะ
ว่าถูกว่า ห้าปี
เพราะว่าแบบคือการการคบกันมันก็มีสถานการณ์หลาย ๆ เรื่องที่เราจะต้องเจออะไรเงี้ยเราก็ต้องปรับตัวปรับวิธีคิดให้เราอยู่ร่วมกันได้ไปเรื่อยๆ จริง ๆ ทุกวันนี้มันก็เป็นความสุขแล้วแหละในความรู้สึกออมนะไม่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราได้ใช้ชีวิตตรงเนี้ยแบบมีความสุขแบบเต็มที่แล้ว การแต่งไม่แต่งมันเราก็ใช้ชีวิตแบบความสุขเท่าเดิมสำหรับออม มันก็เป็นสิ่งที่เขาเป็นห่วง คือวิธีคิดหลายคนมองไม่เหมือนกัน เขาอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยเราถ้าเราแบบได้ได้มีภาพแบบที่เขาอยากเห็น เขาก็จะชื่นใจในความรู้สึกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆพี่แอมเป็นคนขยันทำงานมากนะคะ คือตอนนี้พี่แอมมีงานหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยที่พี่แอมแบบเหมือนต้องทำแล้วก็ต้องดีลอยู่เป็นกำลังใจให้เขา เอาเป็นว่าก็แบบว่าขอบคุณที่ทุกคนแบบให้ให้ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามแบบคอยเชียร์เราให้กำลังใจเราตลอด ใจเย็นๆ